สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชิกกอกนะคะ วันนี้เราก็มาดูบุญเหลือบุญรอดนะคะ เอาดี เอฟ ซี บอกให้เอา นี่ค่ะ ปูนขาวนะคะ มาโรย ให้เอาปูนขาวมาโรย คอกบุญเหลือบุญรอดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา เอาบุญเหลือออกก่อน ออกก่อนก็ยังไงเนาะบุญเหลือออกก่อนไหมอ่ากินหมดแล้วเนาะยาเนาะค่ะเราก็จะเอาโรยโรยโรยตรงนี้นะคะ เอฟ ซี อ่ะเอาปูนขาวมาโรยมาโรยโรยแล้ว เดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้าอีก ให้อีก สักโจมหนึ่งอีก เดี๋ยวค่อยให้ออกไปกินหญ้าค่อยให้ออกไปล่างมันมันก็เหมือนจะมืดฝน ไป เราไปเกี่ยวหญ้าให้กระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อน เกี่ยวหญ้าอีกท้องทุ่งสวยงามนะคะหญ้าไม่เกี่ยวตรงนี้ ไป อ้าว เนี่ย เราก็จะทยอยเกี่ยวมาให้ เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวย่าไปเกี่ยวอีก มาให้มันอีก น้ำยานาง
น้ำยาดาอีกใช่ไหม
ได้อยู่บ่ เบิดแล้ว
ฮะเขาลืม
ไม่ได้ซ้ำบ่
เออชุบทำไมบ่
เออ
เอาอย่านางอย่าน้ำอย่านางคนนั้นน่ะแกงมันบ่ ที่อยู่ในอันตู้เย็นน่ะ
ปะ เออ เบิดแล้ว
โอ้ย ข้าจะไปลืมมาเนาะ กำลังแกงเฮ็ดอยู่ยะ
บอกว่ามาเอาน้ำยานางไปสู้เห็ดเถอะปลา
อื มก็ลืมเลยลืมไปยุ่งมึงวะวันนี้ก็ลืมเก็บอย่านางมา
เออ
อันเก่าที่อยู่ในตู้เย็นน่ะหมดแล้ว
อืม หมดแล้ว
เอออยู่ไปเอามาใหม่ เราต้อง
ว่าซุปน้ำไหม
เดี๋ยวเราต้องหาอย่านางน้องตู้เนาะ
อืม
เดี๋ยวเราต้องหากัน
ไปกินเพื่อนี่
แกงเฮ็ดยากไปเบิ่ง
โอ้หาเห็ดเมื่อเช้านี่บอก
แม่น
ได้หลายบอก
เปิดเบิ่ง นั่นล่ะ
ปลา
ไปซ้ำนั่นล่ะ
ป้าทำไมใส่พริกเยอะจังเลย
อ๋อคือมันมัน มันก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะย่า
เงี้ยบอก
เออ
พี่ยังเรากิน
เผ็ดอยู่ย่าน่ะกินไม่ได้
กินไม่ได้หรอกคอยโอ้ย
อืม เดี๋ยวสุกก็ใส่ชะอมสดๆลงไปนะ
สอน อืม
ชะอมเก็บจากสวนเรา
เก็บจากสวนอยากอะไรก็ไปเก็บมากินเนาะ
นะ นี่แหละกับข้าวเนาะถ้ามีปลาหมึกเนาะเดี๋ยวจะไปซื้อปลาหมึกป้ามา
อืม อืม เออมาใส่
อ่ะป้าขายอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรบ้าง
ปลาหมึก ปลาหมึกแล้วก็ปลาลิกิวแล้วก็กุ้งแห้ง
โอ้ยมีกุ้งแห้งด้วย
มีกุ้งแห้งด้วยปลาริวกิว
โอ้ปลาริวกิว
แมน
ปลาริวกิวมันเป็นไม่รู้อย่าง
เป็นเส้นเส้นใสๆ
อ๋อที่หวานหวานนั่นบอก
แมนเส้นเส้นใส
เอ้า ค่อยแต่ว่าเมนหมูนั่นน่ะ
ๆปลาริวกิว
โอ้นั่นแหละค่อยจะไป
อาหารทะเล
ค่อยจะไปซื้อมาไว้
อืมเอามาใส่
ค่อยจะไปซื้อมาไว้ค่อยคิดว่ามันเป็นหมู
อืมปลาริวกิว
ปลาริวกิวโอ้ยมันมันอร่อยนะย่า
แมน
อร่อยเพราะว่าอัน
อร่อย เราก็ไม่ได้เคยได้กิน
แมนค่อยค่อยปิดร้านกาแฟค่อยเห็นค่อย
เออโอ
ที่เอาออกมาเมื่อวานนี้นะ
้ ใส่ทั้งอันนี้เลยพี่น้องเอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งบัดนี้
แมนใส่แบบนี้แหละ
รูดกินเลยเนาะ
เออสองไม้สองมืออร่อยดี
อีสานบ้านเฮา ไปขอให้ข่อยแหน่ผักเน่าผักอันนั้นนะ
อย่านั่งบ่
เออค่อยละคูดค่อยละต้มท่า
เออเดี๋ยวออกเอาแป๊บเดียว
มันแป๊บเดียวเนาะเอามาแล้วก็ยี่ยี่เสื้อสดๆเลย
จ้ะ แมนจ้ะ
อื
นี่แหละกับข้าว
มน้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย
ถ้าได้ปลากิวปลาอะไรนะย่า
ปลากริวกิ้ว
เออถ้าได้ปลาเออ
ปลาหมึกถ้าปลาหมึกใส่นี่จะนัวมากเลย
ถ้าได้ปลาหมึกใส่แล้วมันก็จะหอมปลาริวกิว
แมน
ใส่แล้วโอ้ยิ่งนัวเข้าไปใหญ่เลยนะ
ใช่
มันนุ่มหวานหวานนิดๆนะย่า
บ่
ทอดอร่อย
เหรอ
เอามาใส่แกงนี่ก็อร่อยนะนี่
อืมแต่เมื่อก่อนเราจะแกงผักใส่ปลาหมึก
ใส่ปลาหมึกแห้ง
ใส่ปลาหมึกแห้ง
ใส่ปลาแห้งก็ได้ปลาริวกิวนั้นก็ได้
อ่าได้
มันมันเนื้อมันนุ่ม
แมน
มันหวาน
อ่า
แล้วก็
แล้วมีความนัว
แล้วก็ปลาอะไรอีกนะมีกุ้งแห้งบ่
มีกุ้งแห้งอีกกุ้งแห้งก็
เออมีกุ้งแห้งอีก
อร่อยเมื่อวานคุณอนุวัฒน์ โอป้าให้เออป้าให้มาซิมอยู่เพราะว่าเขาแถมให้ป้า
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เขาส่งให้ป้าป้าก็เลยเอาเอาไปไว้ที่ครัวกลาง โอ้ยสนจะเอามาใส่นี่เนาะ
แม่นค่อยได้ชิมเบิ่งเมื่อวานนี้ขอยว่าแซ่บแต่ขอยว่ามันเป็นหมูหวานเด้ข่อยกำลังสิบอก
อืม บอ
เอฟ ซี ว่าหมูหวาน
อืมไม่ใช่ปลาริว้กิว
โอ เป็นปลาอร่อยมากเลยบะย่า
โอ้ยนี่คันเอาปลาหมึกมาเซอร์นี่
อุ้ยปลาหมึกมาใส่สักสามโตเนาะ
แมน
ไม่ต้องใส่หลายใส่สักสามโตมันจะ
นัวนัว
มันก็นัวหอม
อ่ะเอาปลาร้า ลุงป้าปลาร้านัวมาใส่
ใส่แล้วย่า
ใส่และบ่
เออเดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน
อืมอ่ะซิมเบิงซิมเบิงซิมเบิง
ชิมเบิ่งก่อน
โอ้ยพี่น้อง น้ำลายไหลเลยเพราะว่าย่ากินไม่ได้
ต้องไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่า
อืม
ไม่ต้องอ่าไม่ต้องแกงเยอะแกงถ้วยเดียวกับเจ็ดคนก็เจ็ดถ้วยแล้วก็กินไม่หมดแล้วนะย่าเนาะ
แมน อืม
เจ็ดเจ็ดคนก็เจ็ดอย่างเก้าคนก็เก้าอย่างแล้วสิกินหมดบ่
มาบอกป้าดาให้ไปหายานางให้
จ้าเดี๋ยวไปเอาให้แป๊บเดียว
ค่อยเกี่ยวแล้วเราไปเกี่ยวหญ้าให้งอเนาะค่อยเกี่ยวให้สองเธอแล้วเบิดแล้ว
แม่นบ่อุ้ยเอาเอามากินเลยฝนไม่ตกเดี๋ยวฝนตกค่อยเอาเข้าไป
ไม่ตก บ่
อืม
เดี๋ยวเอาออกมาซะค่อยเลยไปเกี่ยวหญ้าเธอสองเธอละ
อืม อยากจะให้ย่าชิมแต่ว่าย่ากินไม่ได้
กินไม่ได้
เผ็ด
ค่อยก็ยากอยู่แต่ค่อยก็น้ำได้หลาย
แมน โอ้ย
เผ็ดตั้งแต่ผิดตั้งแต่เผ็ดเห็ดปลาร้า
อืมเอายอดอ้อยมาใส่สามยอดปลาหมึกมาใส่สามตัว
โอ้
จับอย่าบอกไผเด้ อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาหน้าปกก่อนอ่ะ อ่ะอ่ะแซ่บอันนี้
แซ่บอย่าบอกไผนะคะอย่าลืมนะคะต้มยำทำแกงลุงป้าปลาร้านัวเด
ปลาหมึก้อีกปลาหมึกกุ้งแห้ง
อพี่น้องแล้วก็มีปลาหมึกแห้งมีกุ้งแห้งมี
ปลาริวกิว
ปลาริวกิวอร่อยมากค่ะทอดก็ได้แกงก็ได้
จ้า
อร่อยค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ